กรรม kick off ครับโครงการถนนสีขาวต้นแบบ หนึ่ง อปท หนึ่ง บ้านชุมชน หนึ่ง ถนนปลอดขยะจังหวัดพิษณุโลกครับ ไปกันที่หมู่ที่ สาม บ้านผารังหมีครับหน้าศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านผารังหมีตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับนายภูสิทธิ์สมจิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม kick off โครงการถนนสีขาวต้นแบบ หนึ่ง อปท หนึ่ง หมู่บ้านชุมชน หนึ่ง ถนนปลอดขยะจังหวัดพิษณุโลกโดยมีนายสมเกียรติเกรียงไกรอนันต์ครับนายกเทศมนตรีตำบลไทรย้อยกล่าวรายงานด้วยนะครับโดยจังหวัดพิษณุโลกครับเขาได้มีการจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพมุ่งสู่เป้าหมายจังหวัดพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะนะฮะภายใต้โครงการประกวดการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศและได้จัดกิจกรรม kick off ครับโครงการถนนสีขาวต้นแบบ หนึ่ง อปท หนึ่ง หมู่บ้านชุมชน หนึ่ง ถนนปลอดขยะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หนึ่งร้อยสอง แห่งเนี่ยและการขยายผลการดำเนินการครบทุกหมู่บ้านชุมชนเพื่อให้เกิดการบริหารจัดการสู่การเป็นพิษณุโลกเมืองใช้ประโยชน์จากขยะด้วยนะครับ
ค่ะ